สวัสดีครับ ไม่ได้ลงขายเครื่องฉายนานมากเลย YouTube ไม่ได้อัปเดตงานนะครับ
สว่างพอหรือยังนะครับ
วันนี้เรามีเครื่องฉายมาเสนอนะครับ
InFocus แสง สามพันห้าร้อย ลูเมน
ฉายอยู่ตอนนี้ก็คือ InFocus นะครับ
แสงสามพันห้านะครับเครื่องนี้ครับ
test กับจอสิบเมตรนะครับ
หลอดก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับ
แสงสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ contrast
คอนทราสต์หมื่น
น่าจะ หมื่นห้าพัน นะครับ มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ ภาพคมกริบเหมือนโรงภาพยนตร์เลยนะครับ
ยังไม่ต้องเช็ดนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช็ดพื้นให้
นี่นะครับ คือ InFocus ชื่อรุ่น หนึ่งสองสี่ เอ นะครับ แสงสว่างสามพันห้าร้อย
สนใจทักทายมา
ลูเมน
สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ
รุ่นนี้ฉายจอใหญ่ได้ถึง สิบ เมตรนะครับ
ตอนนี้มันได้จอประมาณกี่เมตรอะสิบเมตรไม่เต็มนะ
กำลัง test จอสิบเมตรไม่เต็มจอนัก
ตอนนี้ประมาณแปดเมตรนะครับแปด
ก็คือผม ตั้งเครื่องฉายระยะใกล้เกินไปนะครับ
ตอนนี้จอประมาณแปดเมตรนะครับ
นะ
ผมไม่คอมก็ดูเอานะครับ
นี่คือ InFocus นะครับ ลงขายใน Facebook ไปแล้วในราคา สามพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ
จอสิบเมตร
เครื่องฉาย InFocus เป็นระบบ ดี แอล พี นะครับ ความละเอียด หนึ่งศูนย์สองสี่คูณเจ็ดหกแปดนะครับ
ฉายระยะใกล้เกินไปนะครับฉายสิบเมตรได้นะตัวนี้
เอ็กซ์ จี เอ นะครับ เครื่องฉาย InFocus
คอนทราสต์หมื่นห้าชนะนี่
สภาพสวยสภาพดีนะครับ
Audio
เพิ่งเปลี่ยนหลอดให้ใหม่นะครับ
Audio out
เป็นหลอดแท้ด้วยนะครับ
ต่อมอนิเตอร์ก็ได้ ใครจะเอาไปเบิ้ล ใครมีรุ่นเดียวกันอยู่แล้ว
เปลี่ยนหลอดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานยาวนานนะครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ ยู เอสบีนะครับ
นี่ครับพอร์ตเสียบช่อง
เชื่อมต่อ
เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีนะครับวี
จะใช้อะไรต่อไม่รู้นะ
จี เอ ก็มีนะครับ
ยู เอส บี mini ก็มี
ตอนนี้เสียบช่อง วี จี เอ อยู่นะครับ เนื่องจากเครื่องคอมผมช่องเอช
สามดี
ดี เอ็ม ไอมีปัญหานะครับ
ดีเล Ready
ก็เลยรีวิว ด้วยช่อง
นี่ชื่อรุ่น หนึ่งสองสี่เอ
วีจี เอไปก่อนนะครับ
แสง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ
สำหรับเครื่องฉาย InFocus นะครับ ไลท์จุดดาว ขายในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตกลูเมนละ หนึ่ง บาท ต่อมาเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องฉายของ ฮิตาชินะครับ ชื่อรุ่น ซี พี ดับเบิลยู เอ็กซ์ สามห้าสี่หนึ่ง ดับเบิลยู เอ็น นะครับ นี่คือสีสันของฮิตาชินะครับ แสงสว่าง สามพันเจ็ดร้อย ลูเมน แสงสว่าง สามพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับ คอนทราสต์ หนึ่งหมื่น ต่อหนึ่งนะครับ สามารถใช้จอใหญ่ได้ถึง สิบ เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ test จอใหญ่อยู่ สิบ เมตรนะครับ เครื่องสีขาวๆนี่แหละครับ ฮิตาชินะครับ
แสง สามพันเจ็ดร้อยลูเมนนะครับฮิตาชินะครับ
เป็นเครื่องฉายรุ่นใหม่หน่อยนะครับ เครื่องเล็กนิดเดียวแต่ว่าสเปคมันสูงนะครับ แสงแรงมากนะครับ เปลี่ยนหลอดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
มีช่องเอช
หลอดเดิมสองร้อยยี่สิบห้า
ดี เอ็มไอนะครับ
วัตต์
สองช่อง
ใส่หลอดแท้เข้าไป นะครับ ใส่หลอดแท้เข้าไปนะครับ มือสองนะครับ นี่ครับหน้าตาของมันนะครับ ฮิตาชิ ที่ลงขายใน Facebook ในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ฮิตาชิ ส่วน อินโฟกัส สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคา อินโฟกัส สามพันห้าร้อย บาท ฮิตาชิ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตกลูเมนละบาทนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆสนใจ ทักมานะครับ